วันนี้เจ้าบ้านนิวคาสเซิลก่อน ผู้รักษาประตูนิกโป๊ป เซนเตอร์แบ็กฟาเบียนแชร์กับสเวนบอตแมน แบ็กซ้ายแดนเบิร์นแบ็กขวาคิเลนทิปเปียนะครับ กองกลาง3ตัวซานโดโตนาลีบูโน่กิมาไลโจลินตัน ปีกขวามิเกลอาร์มิลอนปีกซ้ายแอนโทนีกอร์ดอนกองหน้าตัวเป้าอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลครับวันนี้อลิสันเบเกอร์ครับผู้รักษาประตู ส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยคือโกนาเต้บาดเจ็บถูกไหม ก็วันนี้โจเอลมาติปนะครับยืนคู่กับเวอร์จิลฟันได แบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาโนแบ็กซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันกองกลางวันนี้เอนโดนะเอนโดใช่ไหมเราต้องเรียกเขาเอนโดถูกไหม วาตารุเอนโดลงนะครับแล้วก็จะมีอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์โดมินิกโซบอสไลน์นะผมกำลังจะบอกโซลันกี้นะ โดมินิกโซบอสไลน์นะครับ3กองกลางลิเวอร์พูลวันนี้เป็นนักเตะใหม่ทั้ง3คนเลยนะ น่ากลัวตรงนี้แหละคือ จะ นี่แหละคือนักเตะใหม่นะน่าหวาดเสียวนะของลิเวอร์พูล3แนวรุก ลุยดิอาร์ต จะพูดรูเบนดิอาร์ต3แนวรุกลุยดิอาร์ตโคดี้กักโปแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ก็เป็น3แนวรุกในวันนี้ อาโนเปิดขึ้นมา นี่เขาออกมาโอ้โหแต่ แหมก็เป็นมาติปโมงออกไปนะครับจังหวะนี้ เนี่ยนี่โป๊นี่ซาร่า เอนโดวิ่งขอบอลเนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้นะ อาโน ไหลไปเลยครับจังหวะนี้ เหลืองครับ ไม่ใช่เหลือง อาโนที่เหลือง กรรมการ นี่ตั้งแต่ก่อนไปชนข้างหลังนะแล้วอาโน ยังไงเข้ากลางมาที่บูโน่ โอ้โหบูโน่ยังไม่ผ่านนะครับลูกนี้ เอายังได้ทางกอร์ดอน ยังไงอิซัก โรลินตัน จริงครับ แต่ว่ามันเป็นตรงตัวอลิซอนนะครับลูกนี้ได้ทักทายแล้วนิวคาสเซิล เจ้าบ้านนิวคาสเซิลทักทายไปก่อนแล้ว มาติป โซบอสไล ออกซ้ายมาที่ดีอาร์ต ยังไงดีอาร์ตจี้หนึ่งครั้งยังไงดีอาร์ตเลี้ยงมายิงโอ้โหนี่โป๊บครับปัดออกไป โอ้โหมาเองเลยลูกนี้ดีอาร์ต ดีอาร์ใช้ความเร็วความสามารถเฉพาะตัวเนี่ย มาเองเลยฮะ ล็อกหนึ่งที ไปแต่มุมมันน้อยไปหน่อยนะ มุมมันน้อยไปหน่อยก็เลยยิง ยังคุมจังหวะอยู่นะครับตอนนี้นิวคาสเซิล แต่ก็ยังหาจังหวะเขาทำไม่ได้ เอ้าลิเวอร์พูลจะได้สวนไหม กักโปออกขวามาที่ซาร่า ซาร่ายังไงล็อกเข้าขวาปั่นคุ้ม แต่มันบูโน่ ก็ย้อนกลับมาที่บูโน่อีกรอบบูโน่คือไม่ได้ระวังหลังนะไม่มีเพื่อนระวังให้ด้วย ยิงเลย มันอาโนจะพลาดนะลูกนี้ อาโนจะพลาดครับเดี๋ยวต้องมาดูภาพช้าแต่ว่านิวคาสเซิลยิงขึ้นนำไปแล้ว ไม่ล้ำแน่นอนนะเพราะเป็นลูกปูใจพลาดเอง กอร์ดอนนะครับผมแอนโทนีกอร์ดอน ซาร่าจ่ายบอลคืนแล้วอาโนจับบอลพลาดแล้วกอร์ดอนไปโฉกเอามา โอ้โห โอ้โหพลาดเองครับ โอ้อาโนโหนะลูกนี้ คือไม่พร้อมเล่นน่ะซาร่าได้บอลกลับมาแล้วอาโนไม่พร้อมเล่นน่ะลูกนี้ โดนไปแล้วโรเบอร์สันเข้ากลางมาที่แม็กอลิเตอร์ ทันนะครับ โจลินตันครับผมจะสวน ยังไง กอร์ดอนล็อกหนึ่งทีเข้ากลางมาจ่ายมาที่อีซัก เหมือนอีซักจะโดนฟานไดฟาวนะครับลูกนี้ ยังไงครับ เอ้า ฟานไดเอ้าผม ยังไงเนี่ยเฮ้ยมัน โดนใบแดงไปนะผมฟานได แต่เจ้าตัวบอกว่า เหมือนฟานไดจะบอกว่ามันไม่ได้แรงถึงขั้นจะโดนแดงนะ ต้องดูว่าเป็นคนสุดท้ายไหม เป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่า เดี๋ยวพยายามจะไปบอกอีซักนะเดี๋ยวต้องดู VAR ด้วยดูท่าแล้ว โอ้โหยิงแล้วถ้าโดนใบแดงนี่เสียหายนะฟันได้ด้วยนะ มาดูลองมาดูภาพช้า แต่ ถ้ายกเลิกแดงอาจจะโดนเหลือง แต่จะต้องดูลูกทางอากาศ ก็จะอ่อนลงอ่ะตอนนี้ โจโกเมสยังไม่ได้ลงนะครับยังไม่รู้จะเปลี่ยนใครมา น่าจะรอหมดจังหวะดีก่อน ทิปเปียเปิดขึ้นมา แดน อาริซอนครับเซฟ เลตันครับ อาเมรอน ทิปเปีย จี้ยกขึ้นมา อาโนมองไปได้อาเมรอน อลิซอนปัดจนคานลูกนี้ โอ้เกือบไปนะ ยังไงไหนมาดูดิ โอ้ยอาเมรอนครับเซฟ อาเมรอนพับอกมันเล่ลูกนี้ แต่ว่าอาริซอนปัดไปชนคานนะครับยังไงกอร์ดอนเลี้ยงจี้ขึ้นมา กลับมาที่บูโน่บูโน่ยกมาให้โจลินตัน คือยังไงเนี่ยทิปเปีย กลับมาที่อาเมรอน แต่บอลมันลงไป ลายยิง แต่บอลมันก็ข้ามคานลงไปครับผม ทดเวลา4 นาทีนะในครึ่งแรก ก่อน บูโน่ออกซ้ายมาที่แดนเบิร์นครับตอนนี้ แดนเบิร์นก็เคาะบอลกลับมาที่กอร์ดอนกอร์ดอนเลี้ยงจี้ขึ้นมาใส่อาโน กอร์ดอนไปเองผ่านมาด้วยอีซัก อีซักที่ยิงครับแต่ว่า เป็นทางฝั่งของหลังลิเวอร์พูลนะครับบังไว้ได้ก่อน กอร์ดอนคล่องมากครับ หลบอาโนแล้วก็ มาได้คอร์สลูกนี้ แต่ก็เป็นโกเมสนะครับไปสกัดไว้ได้ก่อน หลบอาโนแล้วก็หลบตัวบอลไลน์กลับมาที่บูโน่ โตนาลี่ โตนาลี่ออกซ้ายมาที่โจลินตันครับลูกนี้โจลินตันกองหน้าเก่าล็อกหนึ่งทีเปิดเข้ามาเอาเมลอนโอ้โหเอาเมลอนเรดาร์พังแล้วเนี่ย <laughs> เอาเลย จับบอลเล่นก่อนได้ โตนาลี่โอ้โหจ่ายพลาดนะครับ แม็กอลิเตอร์มาที่ซาร่าโอ้โหแต่ก็โดนอ้าวเหมือนแม็กอลิเตอร์จะโดนทำฟาวล์ก่อนนะ ไม่รู้ใครไปฟาวล์ โดนเหลืองไปแล้วครับผมใครเนี่ยโดนเหลืองนะ โจลินอ้าวไม่ใช่บูโน่คุณเห็นบูโน่ไปเองโอ้ผ่านมาได้ครับลูกนี้ บูโน่ขึ้นมาแล้วออกซ้ายมาที่กอร์ดอน กอร์ดอนล็อกหนึ่งที กอร์ดอนโยกปั่นโค้งๆแต่มันไปเข้าซองอาริซอนฟาเบียนแชร์ อ๋อส่งบอลสั้นไปแต่มันก็เข้าทางนิวคาสเซิลเหมือนเดิมโตนาลี่ไปแล้วครับใช้ความเร็วไปแล้ว โตนาลี่จ่ายมาโอ้โหเป็นอาโนสกัดบอลออกไปได้นะครับ เอาอ่านมาอีกทีลิเวอร์พูลครับผม โจต้าจ่ายเอาซ้าย จะไปติดบล็อกก่อนนะ ซาร่าเกือบไปแล้วให้ล้ำหน้าด้วยนะ แต่เป็นฟาเบียนแชร์ครับมาสไลด์ดักก็ได้ เอาเป็นบอสแมนนะครับไม่ใช่ฟาเบียนแชร์นะ ทิปเปีย อามิลอนมาเอาบอลเองแล้ว บอลลากขึ้นมา อามิลอนลากขึ้นมา เรียบร้อยเสา โอ้โห ยังโชคดีเลย อาโนครับผม จ่ายทะลุมาเนี่ยก็ยังไปไหนไม่ได้ ยังไง สุดยอดสุดยอด เนี่ยประตูแบบนี้เรา ประตูแบบนี้เราเยอะเนี่ย ซาร่า โอ้โหเป็นบอสแมนนะครับพลาด เนี่ย บอสแมนไปพลาดเนี่ย ไปชนหลังแล้วก็หาบอลไม่เจอนะ แล้วนูนเยสก็เต็ม บอสแมนกลับมาที่ทิปเปีย ฟาเบียนแชร์ บอสแมน เข้ากลางมาบูโน่ โดนดึงครับผมโอ้โห อย่าไปหัวเสียใส่กรรมการนะอย่าลืมตัวเลย โดนเหลืองได้ง่ายนะบอกเลย <laughs> จดชื่อแล้ว <laughs> โอ้โหนิวคาสเซิลโอกาส17ครั้งลิเวอร์พูลโอกาส7ครั้งนะ ต่างกันเท่าตัวเกินเท่าตัว เหมือนมีคนเจ็บนะครับจังหวะเนี้ย ใคร โดนยิงโดนเหลืองจังหวะนี้ โอ้โห มาอีกที ตอนลงสตาฟยิงโอ้โหแต่ก็เข้าซองอาริซอนนะ แอนเดอร์สัน ข้ามฟากมาที่ทิปเปีย ทิปเปียไหลมาแล้วชอนลองสตาฟโอ้โหยิงไขว้ลูกนี้โอ้โหเกือบไป โอ้เจอลูกไขว้ครับจังหวะนี้ ชอนลองสตาฟพี่แกจะไขว้ยิงเลยเนี่ย อาริซอนไม่ลง เปิดยาวมาแต่ว่า ก็ยังเป็นนิวคาสเซิลนะครับเอา ซาโอ้ นูนยิงอีกแล้ว โอ้ลิเวอร์พูลเล่นแล้วนิวคาสเซิลเนี่ย เรียบ ต้องยอมนะยอมจริงๆนูนเยสเนี่ย สุดยอดสุดยอด นิวคาสเซิลคือ เอาจริงๆที่จริงนิวคาสเซิลเนี่ย ดีสุดๆแล้วนะแต่เสียอย่างเดียวคือมันทำประตูไม่ได้ แล้วเจอลิเวอร์พูลเข้าไปท้ายเกม มีดราม่าอะไรเกมแบบเนี้ยโอ้ไม่ เอาจริงที่บอกผมยังดู อยู่นี่มันยัง11 คนต่อ 10อ่ะอันนี้คือนี่มัน10 ต่อ 10 ต่อ 11เนี่ยเราพลิกชนะ หน้าด้วยนะ โอ้ โหอะไรขนาดนี้ นิวคาสเซิลเนี่ยไม่รู้จะว่ายังไงนะตอนนี้ หนักหนักหนัก เอาจริงเรามาพูดตามความเป็นจริงนะคือ